สวัสดีครับผม BBR Gamer วันนี้ผมก็จะมาโชว์ไข่ดำพร้อมมะเขือเผา BBR กันนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานกับการเปิดไข่วันนี้ BBR จะกลับมาติดปีกพร้อมโบยบินแล้วครับผม หลังจากที่ดวงแย่ๆตอนปี 61 ของผมเนี่ยได้หมดไปแล้วนะครับ ปีนี้ปี 62 จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จสมดังใจหวังปรารถนาแน่นอน สำหรับ BBR นะครับก็ จัดไป 20 ใบเบาๆครับปึ้งนี่ 20 ใบพอแล้วนะครับ หมดตูดแล้วครับผม <laughs> แล้วก็แนะนำผู้เล่นใหม่อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะเปิดไข่เนี่ยแนะนำว่าเช็คราคา M คำนวณดีๆนะครับว่าเติมตังเป็นแคชซื้อข้างนอกกับซื้อ M มาซื้อไข่เนี่ย ไอ้นี่ผมพูดอะไรของผมนะพูดก็เริ่มจะงงแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าจะทำยังไงก็แล้วแต่นะครับให้เราคุ้มค่าได้ของให้คุ้มค่าที่สุด ไปถ้าพร้อมแล้วเปิดเลยเปล่าล่ะวัยรุ่น เปิดกันงี้เลยนะครับเปิดกันง่ายๆเลยไป ใบแรกเอาอะไรก่อนเอาเซต3ก่อนไหม เซต3ใบก่อนนะครับใบแรกพร้อมแล้ววัยรุ่น3 2 1ไปดิโอ้โห แมนนวล ไม่เป็นไรเข้าใจเดี๋ยวต้องสังเวยไปก่อนนะครับ3ใบแรกมันเป็นกฎของมันอยู่แล้วนะครับใบที่2มาครับปึ้งโอ้โห มีอะไรวะ3มาโทเค็นไม่เอาครับ เปลี่ยนจุดหน่อยไหมล่ะ เดี๋ยวหาจุดเปลี่ยนก่อนนะครับ นี่มาตรงนี้ถือเคสขาขึ้นขึ้นเนินครับผม ไปใบที่4ปาร์คโอ้โห อะไรวะนี่กะให้กูเวลอย่างเดียวเลยเหรอเนี่ย ไปโอ้โหบับเบิ้ลกัมไม่เอาครับผมปีกมาปีกมาโอ้โหอะไรวะ เมื่อกี้เห็นชื่อคนที่ได้เขาประกาศไปอยู่นะครับ เฮ้ยนี่มันแปลกๆแล้วเนี่ย อะไรวะนี่ปี62แล้วนะเพื่อนไปต่อเนื่องใบที่เท่าไหร่ไม่รู้ไปต่อโอ้โหอะไรวะ ปีกมาหน่อยดิเฮ้ย ไม่ใช่แล้วเอ้ยหรือว่าต้องกดกัมก่อนวะกดไปก่อนหนึ่งทีมากดแล้วโทเค็นไม่เอาไปอะไรวะมาก็ได้ลูกอม โอ้ยตายอะไรวะเนี่ย รู้สึกว่าหิวข้าวเลยนะครับเปิดไปแค่นี้อยากได้ข้าวต้มสักถ้วยหนึ่งนะครับเอามากับไข่เค็มซะหน่อย ไปต่อเนื่องโทเค็นไม่เอา ต่อเนื่องโอ้โห20อันเข้าไปแล้ว กะจะให้ผมเวลอย่างเดียวผมรู้ละระบบคงจะเห็นผมขี้เกียจเวลนะครับ ไม่เป็นไรเหลืออีกกี่ใบเหลืออีก6ใบมันต้องมาแน่นอนนะครับผมเชื่ออย่างนั้น ไปต่อเนื่องไปที่10อะไรวะ15ปึ๊ก ปักคอมโบไปโอ้โห 18 ใบของผม ตอนนี้เหลือ2ใบแล้วนะครับ หน้าผาตรงนี้ถ้ามันกระโดดได้มันกระโดดตายไปแล้วนะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม2ใบนี้จะเป็นใบแห่งความหวังของผมนะครับ เพราะตอนนี้ในกางเกงผมก็มี2ใบเหมือนกัน ไปจัดไปครับผม2ใบสุดท้าย3 2 1 คอมโบเลยเปล่าล่ะ ปั๊บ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  เอ้า กดเลยไปนะครับ ก็ ไม่เป็นไรปิดคลิปซะอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ได้มาทั้งหมดก็ อย่างที่เห็น เดี๋ยว ก็จากกันแบบเหงาเหงาหงอยหงอยนะครับ ปี62ไป กันนะครับ ปี62ไปแล้ว 20 ใบไข่ผม ก็ จบเร็วไปนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจไปนะครับ ลาก่อนวัยรุ่น แม่งเอ้ย